จ๊ะเอ๋ <laughs> อ่านี่ยายางมาลูกยางมายางมายางมาหาพอเร็ว มาเร็วมาเร็ว วายลมอ่ะลุกขึ้นเนอะเก่งเก่งนี่เยอะเก่งอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นเออ เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไป
แม่กินขนมแล้วรีบเดินเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว
เดี๋ยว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  ดำดำออกดำ
ยังมด
อืมน้อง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 ไม่เอา ไปไป ไปพาพาเดิน ชมบรรยากาศ ตอนเย็น บรรยากาศตอนเย็น เฮียเสียบคือว่าใส่เกิบเฮียเสียบอ่ะ ฮะ
มันเจ็บเท้านะ
ทำไมไม่ใส่เกิบ เออไม่ทำไมไม่ใส่เกิบอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
เห็น
อ่าอ่าละอ่า อ่ะจูงน้องเดินจูงน้องเดิน จูงน้องเดินจูงน้องเดินมา
ให้
<laughs>
ทีม
เออ
ให้ หญิง
ไปพาน้องเดินเล่นพาน้องเดินเล่น
โอ้โอ้
<laughs> ดำดำออก เอ๊ะดำนี่วุ่นวายไป
ไม่เอา
เออบอกไล่มันเลยไล่มันนี้เลย
น้ำ น้ำ น้ำ
น้ำ
น้ำ
เนี่ยดำ
น้ำ น้ำ
<laughs>
น้ำน้ำอะ อะไร
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเออ อ่ะลองหัดยางตามพื้นนี่ลูกเออลองหัดยางตามพื้นคุกขะดู อ่าเก่งเก่งอ่ะเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆล้มไม่เป็นไร อ่ะพาน้องเดินพาน้องเดินเฮียเซ็ต เออไม่ต้องลากน้องแรงนะพาน้องเดินเรื่อยๆเออเบาๆ บรรยากาศสุดยอด บรรยากาศยามแลง
ปล่อยเชฟปล่อย
อืม <laughs> เอาพาน้องเดินเล่นพาน้องเดินเล่นเออ
แห้งเลย
เออ no no จับไม่ได้มันดินมันเปื้อนบอกสิ เรียกน้องมาเรียกน้องมาเรียกน้องมา อืม